จริงๆทุกคนมีดีภารโรงก็มีดีนะ ใช่ นักเรียนทุกคนเขาก็มีส่วนดีของเขานะ แต่เพียงว่าเราจะไปมองแต่ส่วนไม่ดีของเขาเท่านั้นเองเขาเลยอยู่ในหลักสูตร สาระการเรียนทั้ง8สาขาก็ว่า ซึ่งประตูเนี่ยก็หนัก แล้วก็ในฐานะผอ.ในฐานะรองโดยเฉพาะรองวิชาการเราก็มาดูประตูนี้ว่า เราทำเต็มที่นะ เด็กได้ทุกอย่าง ตามที่อยู่ในเงื่อนไขหลักสูตรไหม ประตูที่สองเนี่ย เป็นประตูสร้างทักษะ ให้เด็กทำงานเป็น ซึ่งรัชกาลที่10เนี่ยท่านเน้นมากเลยว่า อยากเห็นเด็กและเยาวชนไทยมีอุปนิสัยที่รักงานแล้วก็วิ่งเข้าหา ไม่ใช่อยากรวยโดยไม่ต้องทำงาน ซึ่งอันนั้นแน่นอนต้องขายตัว บานแรกประตูบานที่สองเนี่ยต้องลงมือทำงานจริง ได้การที่ได้ลงมือทำงานจริงเนี่ยมันทำให้เด็กเนี่ยพบกับความสำเร็จและความล้มเหลว ความสำเร็จก็เป็นบทเรียน ที่จริงความล้มเหลวก็เป็นบทเรียนที่ดีท่านจะรู้จักสรุปไหมลูกศิษย์เราจะต้องรู้ทั้งสำเร็จด้วยแล้วก็ล้มเหลวด้วยไม่ใช่เอาแต่สำเร็จอย่างเดียว แล้วไปเจอวันหลังจบไปแล้วไปเจอไอ้อุปสรรคใหญ่ๆก็ฆ่าตัวตายหรือเป็นผีบ้าไป มันไม่ใช่ เด็กก็ต้องเพราะนั้นประตูบานที่สองสำคัญ ผมเรียกประตูทักษะ เจ้าอยู่บอกว่าประตูที่ให้เด็กรู้จักทำงานแล้วก็รักงาน แล้วก็สู้งานเพื่อว่าวันหลังเขาจะได้มีสัมมาอาชีพ ไม่ต้องไปหลอกลวงคนไม่ต้องไปโกงคนโกงผู้คน ซึ่งตรงนี้ประเทศเราจำเป็นมาก นะฮะฝากออก ประตูที่สามเป็นประตูความดี เขามีความรู้ เขาทำงานเป็น แต่เขาเอาความรู้ความทำงานเป็นไปหลอกคนอื่น ก็ไม่ได้ มันต้องกำกับโดยประตูที่สามคือประตูแห่งความดี นะ เรื่องประตูแห่งความดีเนี่ยโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนแรกที่ได้ลองทำมา เรื่องโรงเรียนคุณธรรม นะ ทำมานานแล้ว2553 2553 ชีวิตอยู่ ผมไม่ได้ไปอวดหรอกผมไปทำกับปราโมทที่บางนาแต่ผมไม่เคยพูดในที่ประชุมองคมนตรี อันนี้พอรัชกาลที่9ซึ่งอยู่ที่ศรีราชเนี่ยบอกว่าให้ องคมนตรีเนี่ยไปช่วยสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองเพราะตอนนั้นมันตีกันเอง สี่โลก เก่งในทางความรู้ประตูแรกเก่งในเรื่องของทักษะ ใช่ไหมเราก็ต้องหาวิธีให้หาคนมาบรรยายให้ครูฟังที่โรงเรียน คือจะเสริมอะไรเงี้ยนะ ส่วนเป็นคนดีก็คือครูจะได้เปิดประตูที่สามให้นักเรียนประตูแห่งความดี ครูต้องเก่งความรู้เก่งทักษะ แล้วก็เปิดประตูความดีให้ โรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยเมื่อได้ผลมาแล้วเนี่ยก็ต้องไปวิเคราะห์ที่นะ ว่าวิชาภาษาไทยของเราป.3 เนี่ย ตรงไหนบ้างที่มันเก่ง ในแต่ละวิชาเนี่ยมันก็มีสแตรนของมัน มีพื้นที่ของมัน
มาตรฐาน
ถูกไหม ก้อนไหนว่ามัน ปีหน้าเราจะได้ไปเพิ่ม เขาเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อสอบจากโอเด็ก ไม่ทำ เพราะว่าปีหน้าจะต้องเน้นตรงไหนบ้าง
ไม่
ภาษาอังกฤษ
ไม่
อาจจะ
เป็นเลยจอ
อ่อนไปหน่อยนะเรื่องสรรพนามเรื่องอะไรก็ว่ากันไป
ยเป็น อาจารย์